อ๋อจะเดินทางไปไหนครับเดินทางไกลไปไหนครับ
ไปต่างจังหวัดไปหาญาตินะครับ
อ๋อเดินทางในช่วงปีใหม่ใช่ไหมครับปลอดภัยไหมนะ
อืม มาดูเจอหมอดูวันนี้
ขอทราบสัดส่วนนิดนึงนะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่นะคนละ
<laughs>
ห้าใบห้าใบ
โอเค โอเค
หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ห้าดูซิว่าเดินทางในช่วงปีใหม่นี้ปลอดภัยไหมครับเก้าถ้วยความสุขความอุดมสมบูรณ์ราชาถ้วยโอ้มีเก้าดาบด้วยนะสองดาบกับสิบถ้วยถ้าเก้าดาบเนี่ยถ้ามันอยู่ไกลนิดอ่านว่าสุขภาพก็เรียกว่าระวังเรื่องของการเจ็บป่วยเพราะว่าไพ่ก็เป็นไพ่ดีเป็นไพ่ถ้วยเนี่ยเจอเครือญาติเจอความสุขครอบครัวแต่เก้าดาบสองดาบระวังพวกเป็นไมเกรนปวดหัวก็เรียกว่าอย่านอนดึกไปเที่ยวไหนแล้วแต่ก็เรียกว่าเขาเรียกว่าดูเวลาสักนิดหนึ่งความรักความอบอุ่นแต่ไงแล้วแต่ปลอดภัยแต่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะฝากไว้นิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับที่แน่ๆก็ได้ของรางวัลเดี๋ยวทางเราใช่แล้วก็ผ้ายานนะครับเดินทางนี่ปลอดภัยเลยครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองครับขอบคุณมากนะครับ
จากรายการไปนะคะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
อ่ะตอนนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถโทรมาได้นะคะ ศูนย์ สอง เก้า สี่ แปด เจ็ด หก สี่ สาม นะคะ
ใช
แล้วก็ถ้าคุณโทรมาตอนนี้คุณก็จะได้ตุ๊กตาได้ทั้งเสื้อด้วยนะคะ
่
แล้วก็ได้ทั้งผ้ายันด้วย
สายที่สามสายที่สามคือได้รางวัลเสื้อจากไนกี้นะครับ
ค่ะ แน่นอนค่ะ
นะครับที่ผ่านไปหนึ่งแล้ว
อันนี้เป็นสายที่สองนะคะเดี๋ยวเราให้ตุ๊กตาแล้วก็พร้อมกับผ้ายันนะคะของครูสันนั่นเอง
นะสายที่สองโอเค จ้า
คุณผู้ชมทางบ้านนะวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมไม่ทันนะคะ เอาใหม่
อ่ะ
เอส เอ็ม เอส ส่งมาได้ สี่ หก สี่ สอง สอง สาม สาม นั่นเองค่ะนะคะ ก็ฝากดวง
ฝากดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับดูซิว่าเป็นไงอ่าน
อืม ค่ะ ครอบครัวการงานนะคะ ของคุณกวางค่ะ
คุณกวางนะครับครอบครัวการงานดูซิว่าเป็นไงนะครับสอง สาม สี่แล้วก็ห้าดูใบแรกนะครับเจ้าชายถ้วยถือว่าดีนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้วยถ้าขึ้นมาเป็นใบแรกเนี่ยถือว่าครอบครัวอบอุ่นความรักความผูกพันที่ดีใบที่สองแปดไม้เท้าการงานขยับขยายก็เรียกว่าเป็นคนขยันหกดาบแล้วก็ห้าไม้เท้าคิงไม้เท้าดวงนี้เป็นครอบครัวความรักความผูกพันคนในบ้านขยันแต่เพียงแต่ห้าไม้เท้าเนี่ยทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกันก็เรียกว่ามีความสุขอุดมสมบูรณ์ดีครอบครัวในปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คุณจะมีความสุขการงานก้าวหน้าอ่าเป็นไพ่ดีครับ
ค่ะ
อ่า
โทรมาได้นะคะคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
สายที่สองนี่คือของขวัญก็คือตุ๊กตา
นี่สายมาแล้วใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ
อ้าวมีสายมาแล้ว
สวัสดีค่ะอาจารย์อยากทราบโชคลาภจะมีไหมคะ
โต อ่าได้ครับแต่ที่แน่ๆ
อะไร
อ้าว
เขาถามอะไรนะคะ
โชคลาภจะมีไหม
อ่ะเราดูได้เลยดูเลยนะคะอาจารย์
ใช่ที่แน่ๆได้ของขวัญไปละสายหลุดไปละตุ๊กตา
สายหลุดไปแล้ว
สามเดี๋ยวเราทางเราจะโทรกลับไปนะสี่แล้วก็ห้าดูนะครับโชคลาภจะมีไหมชาริออตนะครับแล้วก็แปดดาบแล้วก็ราชินีเหรียญเจ้าชายดาบสามเหรียญพวกโชคลาภที่เกี่ยวกับสามเหรียญกับราชินีเหรียญเนี่ยจะมีโชคลาภจากผู้หญิงผิวขาวนะครับที่เรียกว่าเขากำลังเดินทางมาหาหรือเราเดินทางไปหาแต่ตอนนี้ดาบมันเยอะเจ้าชายดาบแปดดาบก็เรียกว่าระวังมันเป็นทุกขลาภเขาเรียกว่าได้มาแล้วมันจะต้องเสียไปอย่างนะครับแต่ยังไงแล้วแต่ก็มีนะครับแต่ก็เรียกว่ารักษาไว้ให้อยู่แล้วกันนะครับ
แน่นอนค่ะนะ
อืม
เอส เอ็ม เอส มาได้อย่างอย่างอย่างคุณซันดูเกี่ยวกับเรื่องการสร้างพระพิฆเนศได้ไหมคะ
จ้ะ ได้อ่ะให้คุณ
อ่า
อ๋อ
คุณอ่ะดูซิว่าเป็นยังไงอ่ะเลือกให้
เกี่ยวกับการสร้างพระพิฆเนศ
อ๋อ
ห้าใบสิครับคุณครูซันหมอดูดูหมอดู
ครับ
อันนี้เราจะถามในเรื่องของการสร้างพระพิฆเนศ
ครับ
ใช่จะเป็นไงก็ประสบความสำเร็จไหมสิ่งที่ทำตรงนี้
นะคะ ค่ะ ขององค์ท่านประธานนะคะ
ใช
อ๋อขอพระประทานเลยนะครับ
่ใช่ใช่ อ่ะห้าใบดูสิครับเป็นยังไงนะดูนะครับการทำครั้งนี้หกถ้วยได้รับความรักความผูกพันสิ่งต่างพวกหกถ้วยเนี่ยเป็นปากต่อปากก็เรียกว่าสะพานบุญกันทั้งนั้น
สาธุนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็เรียกว่ามิตรนะครับเดทคือการต่อสู้อันนี้เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลไง โรงพยาบาลไงเห็นไหมผู้
อ๋อ
อ๋อ
เจ็บผู้ป่วยไงเดทคือแปลความหมายว่าคนที่เขามีลักษณะสุขภาพเป็น
อ๋อ
ค่ะ
โรคไตใช่ไหมมันต้องเกี่ยวข้องกับเดทอยู่แล้วใบที่สามอัศวินไม้เท้าทั่วสารทิศนะเนี่ยมีไพ่ของการเดินทางห้าดาบกับสิบไม้เท้าก็เรียกว่าใช้เวลาปากต่อปากเพราะฉะนั้นในชั่วโมงแรกเนี่ยมันมีห้าดาบอยู่ก็เรียกว่ามีอุปสรรคอยู่บ้างแต่เพียงแต่ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้เพราะอะไรไพ่ถ้วยความรักความผูกพันปากต่อปากเพราะฉะนั้นผมต้องบอกว่างานนี้จะประสบความสำเร็จแต่ใช้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
สาธุครับ
เวลาสักนิดค่อยเป็นค่อยๆไป
สาธุครับ
นะครับโอเคนะนี่เห็นพร้อมกันนะครับ
ค่ะเอส เอ็มเอส นะคะ เอส เอ็ม เอส พิมพ์ทีวีนะคะเป็นวรรคนะคะตามด้วย สี่หกสี่ สองสองสามสาม นั่นเองค่ะ
โปรโมทอีกสักนิดนะครับคือวันที่ยี่สิบสามนี้เนี่ย
ได้ได้
ค่ะ
ทางสมาคมสมาพันธ์ศิลปิโสพุทธศาสนาเนี่ยเราก็จะจำลองเทพทันใจเป็นทองคำแท้นะครับแล้วก็เพชรแล้วก็เครื่องแต่งเนี่ยจากชวารอฟสกี้เนี่ยไปปลุกเสกที่พม่าแล้วก็บินกลับมาขอเชิญสาธุชนชาวไทยนะครับไปรับพระพิฆเนศที่ปลุกเสกที่สุวรรณภูมิตอนหกโมงเย็นที่วันที่ยี่สิบสามนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อยี่สิบสามนี้ก็ไป
จ้า
ครับเชิญอาจารย์ออไปรับด้วย
สุวรรณภูมินะคะ
ได้ได้ครับ
นะครับนะครับ
ค่ะเอามีสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
มีสายมา สวัสดีครับ
ค่ะ
อยากถาม
โทรจากไหนคะ
อ่า
จากจังหวัดตรังค่ะ
ค่ะอ่ะอยากทราบอะไรเป็นพิเศษคะ
อยากชื่อชื่อก่อนชื่อก่อนชื่อ
เรื่องรัชนันค่ะ
คุณณัฐนันท์นะคะ
แต่ที่แน่ๆได้ไนกี้ไปแล้วนะครับเสื้อตัวหนึ่งนะครับ
ได้ได้ตุ๊กตาสายที่สอง
อ๋อ เอาสายที่สองเหรอโอ้โห
ใช่แล้วก็เนี่ยได้ของอาจารย์ซันด้วย
<laughs> เบอร์ จ้ะเบอร์เบอร์
อยากทราบเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อ๋อเอ่อปีเอ่อเดือนมกรานะคะจะมีโชคใหญ่ๆไหมคะ
อ่าเดือนมกรานะครับเดือน
อ๋อ ห้าสามนะคะ
โอ้โห
<laughs>
สามอันนี้อันนี้ ครู ครูโบกัสแม่นนะครับอาจารย์เนี่ยครับ
เออ
อัศวินถ้วยใบที่สองสิบดาบ Judgment หกเหรียญกับหกดาบถ้ามีโชคลาภเนี่ยส่วนใหญ่หกเหรียญเนี่ยมันคือได้จากลูกหลานดูได้จากผู้หลักผู้ใหญ่คนใจบุญแต่มันไม่มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคการพนันนะแต่มีโชคลาภจากคนเมตตาคนรักนะครับนะ
อืม
ครับผม
โชคลาภอยู่ร้านพิทยาไก่ย่างค่ะ
<laughs> นะครับได้ตุ๊กตาของเรา
ค่ะ
ครับผม
ว่าไงคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวตรัง แต่ที่แหล่งใต้ได้เลยนะอืม
อ่ะเดี๋ยวดู ค่ะ ใช่เข้ามาเป็นทองแดงนะคะอ่ะ
<laughs>
เอส เอ็ม เอส นะคะเมื่อสักครู่นี้เราดูแล้วนะคะสำหรับ เอส เอ็ม เอส นี้ก็คุณผู้ชมทางบ้านก็ถามได้นะคะ
จ้ะ ใช่
ก็การงานการเงินความรักสุขภาพนั่นเองค่ะเรื่องทั่วไปนะคะที่คุณอยากรู้
นะครับ
นะคะ
ติด
อ่ะ
นะครับมีไหมมีสายเข้ามาใช่ช่วงนี้คุณซันก็คุยได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เรากำลังรออยู่เนาะรอสาย
อ่
ครับเจรจาเลย
คุณคุณซันทำอะไรบ้างคะตอนนี้
า ตอนนี้ก็ร้านเสื้อแฟนซีสองร้านครับรัชดาลาดพร้าวกับลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็ตอนนี้มาช่วยของสหพันธ์ศิลปินส่งเสริมพุทธศาสนาด้วยที่จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของโปรเจกต์ของการทำงานเกี่ยวกับส่งเสริมพุทธศาสนาหลายๆเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
จ้าอ่ามี เอส เอสมาพอดีครับ
คุณวิวัฒน์นะคะปีหน้าคุณภาพชีวิตจะเป็นอย่างไรบ้าง
อ๋อมาดูซิคุณวิวัฒน์เกษมสุขด้วยนะหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ห้าดูนะครับปีหน้าในสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดจะเป็นไงหกถ้วยถ้าถ้วยขึ้นมาก่อนก็มีความสุขความอุดมสมบูรณ์ญาติพี่น้องสิ่งต่างๆบุคคลเก่าๆที่เป็นมิตรหรืออะไรก็กลับเข้ามาได้พบได้เจอนะครับ
ค่ะ
The Star โอ้โหโดดเด่นนะเนี่ยห้าเหรียญโอ้โหคนนี้ค่อนข้างโดดเด่นมากมีโชคมีลาภราชาถ้วยเป็นที่รักของทุกๆคนอันนี้ดวงคนใจดีนะมีความสนุกสนานปีหน้าโดดเด่นนะครับในเรื่องของอะไรความรักอาหารขนมนมเนยการงานในสิ่งที่เราทำส่งดวงครับเพราะฉะนั้นถือว่าคุณมีความสุขมากครับตรงกับนามสกุลเลยครับเกษมสุขครับอืม
ค่ะ แน่นอนค่ะยี่สิบเก้าสิงหาคมสองห้าสองห้านะคะความรักเป็นอย่างไรบ้าง
อ่ะมาดูซิความรักเป็นอย่างไรนะครับห้าใบนะครับดูซิเป็นยังไงหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ห้าดูนะครับใบแรกขึ้นมาราชินีไม้เท้าใบที่สองสี่ไม้เท้ายังมั่นคงครับราชินีถ้วยคิงดาบ The Moon พวก The Moon นี่คือชอบอ่อนไหวก็เรียกว่าเช็คเรตติ้งชอบเรียกร้องคู่เพราะฉะนั้นแปลความหมายว่าอาจจะงอนกันบ่อยมีความรู้สึกสิ่งต่างแต่ไม่ต้องกลัวหรอกครับมันก็เป็นไพ่ความมั่นคงก็ถือว่าความรักยังดีอยู่ถ้าคิดกังวลใจหรือวิตกอะไรอยู่ปล่อยวางบ้างนะครับ
ค่ะนะคะมีสายไหมคะ
อ่า
ศูนย์สองนะคะเก้าสี่แปดเจ็ดหกสี่สามนั่นเองค่ะนะคะแต่ถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากร่วมบริจาคจัดสร้างพระพิฆเนศนวสิรมงคลนะคะคณปตินั่นเองค่ะก็ธนาคารกสิกรไทยนะคะศูนย์สี่ห้าสองศูนย์หนึ่งเจ็ดหกศูนย์สามนั่นเอง
ใช
ครับแล้วก็โทร่เข้าไปถือผมนะศูนย์แปดสามนะครับศูนย์ศูนย์ห้าห้าสี่แปดสี่นะครับ
ค่ะนะคะ สี่แปดสี่ นี่
จำได้แล้วนะ
ศูนย์แปดสามศูนย์ศูนย์ห้าสี่แปดสี่นะคะ
อ่าโทรกดใน
ใช่ครับ
Google หมอซันเบอร์โทรศัพท์ขึ้นเลยครับ
เอ
โอ้โห
อนะคะการเงิน